วิธีทำบุญ ไม่เสียเงินแต่ได้บุญมหาศาล ขอให้พบเจอแต่ความดี เวลาทำบุญ ให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ เพราะคำว่าความดีนั้น รวมครบหมด ทั้งรวย สุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักคนเมตตา ส่วนปราศจากความทุกข์ ก็ตัดสิ่งไม่ดีหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู วิธีการทำบุญ ไม่ให้เสียเงินแม้แต่บาทเดียว แต่ได้บุญมหาศาล พอตื่นเช้ามาขณะล้างหน้า หรือดื่มน้ำ ให้ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก่อนจะกินข้าว ให้นึกถวายข้าวพระพุทธ เป็นอนุสติอย่างหนึ่ง ออกจากบ้าน เห็นคนอื่นเขากระทำความดีเป็นต้นว่า ใส่บาตรพระ จูงคนแก่ข้ามถนน ข่าวงานบุญต่างๆ ก็ให้นึกอนุโมทนากับเขา ผ่านไปเห็นดอกไม้ ที่ใส่กระจาดขายอยู่ หรือดอกบัวในสระข้างทาง ก็ให้นึกอธิษฐานเป็นเครื่องบูชาพระรัตนตรัย โดยว่าพุทธสะ ธัมมัสสะ สังฆสะ ปูเชมิ แล้วต้องไม่ลืม อุทิศบุญให้แม่ค้าดอกไม้ หรือรุกขเทวดาที่ดูแลสระบัวนั้นด้วย ตอนเย็นนั่งรถกลับบ้าน เห็นไฟข้างทาง ก็ให้นึกน้อมบูชาพระรัตนตรัย โดยว่า โอมอัคคีไฟฟ้า พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เป็นการบูชาระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ก่อให้เกิดอานิสงส์แห่งบุญในดวงจิต เวลาไปที่ไหน เห็นข่าวคนตายคนเจ็บ หรือคนป่วย คนที่กำลังมีความทุกข์ก็ดี ผ่านจุดที่คนตายบ่อยๆ เห็นศาลเจ้า ศาลพระภูมิก็ดี ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า บารมีรวมของครูบาอาจารย์ อันมีหลวงปู่ดู่เป็นที่สุด แผ่บุญไป เป็นการเจริญเมตตา ฝึกให้จิตมีพรหมวิหาร เป็นการบำเพ็ญบุญ ก่อนนอนก็นั่งสมาธิ เอนตัวนอนลง ก็ให้นึกคำบริกรรมภาวนา ไตรสรณคมนี้จนหลับ ตื่นขึ้นมาก็บริกรรมภาวนาต่อ อีกตลอดวัน เหล่านี้คือตัวอย่างเทคนิคการตะล่อมจิต ให้อยู่ในบุญกุศลตลอดวัน และได้บุญมากกว่าการทำทาน โดยไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว เป็นการทำให้จิตของเราเกิดแสงแห่งบุญทุกขณะ ทุกลมหายใจเข้าออก สะสมบุญได้ตลอดทั้งวัน เวลาทำบุญควรอธิษฐานอย่างไร คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญมักอธิษฐานว่าขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้ยศได้ตำแหน่ง แต่ที่จริงแล้ว มีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้น ครบวงจร และเป็นประโยชน์ครบถ้วนมากกว่า หลวงปู่ดู่เคยสอนไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ เพราะคำว่าความดีนั้น รวมครบหมด ทั้งรวย สุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักคนเมตตา ส่วนปราศจากความทุกข์ ก็ตัดสิ่งที่ไม่ดีหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู และที่สำคัญคือการพบแต่ความดีนั้นสำคัญมาก เพราะแม้จะขอพรให้ร่ำรวยจริง แต่ไม่ดี เงินนั้นเล่นการพนันไปซื้อยาบ้า สุดท้ายก็พาไปนรก แม้จะมียศตำแหน่ง แต่ปราศจากความดี ก็อาจจะเอาตำแหน่งไปข่มเหงคนอื่น คดโกงประเทศชาติ ก็มีนรกเป็นที่ไป แม้จะมีแต่ใครๆ ก็รักเมตตา แต่หากเราไม่ดี เราก็อาจจะกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก คนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และไปนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบความดี จึงถือเป็นพรอันประเสริฐที่สุด พอผู้ที่ทำความดี ต้องมีปัญญา พอที่จะรู้ว่า ความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้น เมื่อมีปัญญา แม้จะเกิดมาจน ก็ใช้ปัญญาหาเงินจนรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็ใช้ปัญญาทำงาน หายศตำแหน่งมาไม่ยาก แม้เกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญา รู้จักพูดจา ใครๆก็หันมารัก ที่สำคัญ คือเมื่อมีปัญญา ก็รู้ความชั่วไม่มีประโยชน์ ไม่ควรทำ ความดี มีแต่ประโยชน์และควรทำ ดังนั้นจึงเป็นผู้มีความสุข ทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป นรกไม่ได้ไปเยี่ยมเยือน ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ดังนั้น เวลาทำบุญครั้งใด อธิษฐานง่ายๆ ก็ได้เช่นกันว่า ขอให้พบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ หลวงปู่สอนเรื่องการจบของทำบุญ อธิษฐานรับพร พวกเราในเพจวัดถ้ำเมือง ล้วนแล้วแต่ชอบในการทำบุญ และไปทำบุญตามที่ต่างๆกันบ่อยมาก บางคนสงสัยว่า ควรจะอธิษฐานอย่างไรในการทำบุญ เลยขอนำข้อมูลที่หลวงปู่ดู่ ท่านเคยสอนลูกศิษย์มาเป็นแนวทางให้กับทุกคนลองไปใช้ดู ก่อนที่ท่านมีศรัทธาทั้งหลาย จะถวายของแก่พระสงฆ์มักจะมีการอธิษฐานหรือที่เรียกว่า จบของ บางคนจบนาน บางคนจบช้า หลวงพ่อท่านให้ข้อคิดว่า ก่อนที่เราจะถวายให้จบมาเสียก่อนจากบ้าน เนื่องจากพอมาถึงวัดมันจะจบไม่ได้เรื่อง คนมากมายเดินไปเดินมา จะหาสมาธิจากไหน เราจะทำอะไรก็อธิษฐานไว้เลย เวลาถวายจะได้ไม่ช้า เสียเวลาคนอื่นเขาไปด้วย บางคนก็ขอไม่รู้จบ ขอให้ตัวเองไม่พอ ขอให้ลูกขอให้หลาน จิตเลยสายหาบุญไม่ได้ การที่หลวงพ่อให้จบก่อนนั้น มีความประสงค์ให้ตั้งเจตนาให้ดี บุญที่ได้รับก็มีผลมาก ญาติโยมจึงกราบเรียนถามหลวงพ่อว่า ควรอธิษฐานอย่างไร หลวงพ่อตอบว่า อธิษฐานให้พ้นทุกข์ หรือขอให้พบแต่ความดีตลอดไปจนพ้นทุกข์ ถ้าเป็นภาษาบาลีก็ว่า สุทินังวัตเมธานัง อาสวขะ ยาวหัง นิพพานะปัจจโยโหตุ คนเราจะพ้นทุกข์ได้ ต้องพบความดี มีความสุขใช่ไหม ไม่ต้องอธิษฐานให้ยืดยาวหรอก เมื่อทำบุญแล้ว มักจะมีการรับพรจากพระ มีการกรวดน้ำ บางทีไม่ได้เตรียมไว้ ต้องวิ่งหากันให้วุ่นวาย หลวงพ่อบอกว่าใช้น้ำใจน้ำจิตของเราก็ได้ เขาเรียกว่ากรวดแห้ง ไม่ต้องกรวดเปียก เรื่องการกรวดเปียก เขาเริ่มมาจากสมัยพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อถวายของพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านกรวดน้ำให้เปรต ญาติพี่น้องที่มาร้องขอส่วนบุญจากท่าน ตอนแรกท่านไม่รู้ เลยทูลถามพระพุทธเจ้า ที่เขาเรียกว่า ทุสานโส คือหัวใจเปรตนั่นแหละ หลวงพ่อท่านตอบเพื่อคลายความกังวลสำหรับผู้ที่ไม่มีน้ำเวลาจะกรวดน้ำ เช่น คนที่รีบใส่บาตรก่อนจะไปทำงานเป็นต้น ส่วนการอธิษฐานรับพรนั้น ท่านแนะนำว่า ตั้งจิตว่า ข้าพเจ้าขอรับพรที่ได้นี้ ขอให้ติดตามข้าพเจ้าตลอดไป ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า แล้วก็อธิษฐานเรียกพระเข้าตัว เวลาเขามีพิธีอะไร อย่างเช่นเวลาเขาปลุกเสกพระ เราก็สามารถรับพรจากพระองค์ไหนๆก็ได้ทั้งนั้น ขอขอบคุณที่มา หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ